สวัสดีค่ะยินด,ด,ด,ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกีเก๊แค่เดียววันนี้เราจะทำละครสันเอซีเรื่องเมื่อพอปวดขี้บนรถต่ไป็นยังไงไปดูกันไปหาแม่ดีกว่าแม่ตื่นหรือ,อยังนะว่าไงจะลูกเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรหรือ,อยังรู้ไหมว่าเราจะไปต่างจังหวัดนะวันนี้ ลูกค่ะแม่แล้วเตรียมกระเป๋าหรือ,อยังจ๊ะตเตรียมแล้วค่ะโอเคหนูไ่อาบน้ำก่อนนะคะแม่จ้าอาบน้ำเสร็จก็ไปหาน้องด้วยนะรู้สึกว่าน้องจะไม่อยู่บ้านนะเนี่ยแล้วกิง่งไปเล่นที่ไหนล่ะเล่นตั้งแต่เช้าเลยขี้เกียจไปตามกิ่งจังเลยเมื่อไหร่กิ่งจะกลับมานะแม่ขาน้องกลับมาหรือยังกลับมาแล้ว,ลวค่ะอา้าวกิ่งไปไหนมาลูก ไปดูพี่ข้างในสิส<ด>พี่เสรษฐีกิงไปไหนกิยาหยุดเล่นไปกันไปไหนมากิางไปเล่นกระเป๋าทูมาค่ะเสร็จแล้วค่ะไม่ป้าเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมใช่งั้นเราก็ออกเดินทางกันได้ป้าเมียวฝากบ้านด้วยนะพ่อจะไปแป๊บเดียวหลยพ่อไม่ไปนานหรอก อย่าลืมของฝากเมียวนะเมียวนี่เอาแต่ของฝากอย่างเดียวแล้วนะป้าแม่คุณนร้กันดีกว่าป้าเด็กๆป้าตามพ่อมาตามมาตามมาเราต้องรีบไปแต่เช้าเพราะว่าชซว่ให้หนูด้วยนะคะได้เดี๋ยวพ่อจะต้องไปกินกาแฟที่เซเว่นอยู่แล้วล่ะแวนปารีบไปเราจะได้ไปถึงเร็วๆหน่อยขับรถดีๆไม่ได้หรอคะพ่อ พกอกำลังขับดีๆอยู่นี่ไงนั่นขับรถผิดทางอีกเพราะเพิ่งตื่นก็เป็นอย่างนี้แหละเอาถึงแล้วลงเอาลงลงลงใครจะซื้ออะไรก็ซื้อกันเลยนะสอร์มาเก็ตยินดีต้อนรับค่ะรับอะไรดีคะคุณลูกค้าลูกค้าเลือกซื้อได้ตามสบายเลยนะคะพ้าหนูอาซาลาเปาหน่อยอ๋อโอเคเอาขนมจิบสาลเปาชุดหนึ่งครับ ได้ค่ะรอสักครู่นะคะปาเราไปเลือกของอย่างอื่นกันดีกว่าเออแม่เอาแบรนด์ให้พ่อกับกาแฟแล้วก็เอ็มร้อยนะได้ค่ะพ่อเดี๋ยวให้กิตตี้หยิบให้นะคะกิตตี้ไปจัดการให้พ่อด้วยค่ะแบรนด์อยู่ไหนนะ้แบรนด์จ๋าแบรนด์ซุปไก่ซุปไก่โอเคเป็นกระป๋องกระป๋องอะลูกนี่ไงเนี่ยโอเค,คหนึ่งแล้วเอาไปเอ็มร้อยให้พ่อด้วย เอม็มร้อยเอามาติ้งกล่องได้เดี๋ไปซื้อให้หมูนิ่งแล้วก็เออเออเอาโคให้แม่ด้วยให้แม่ให้พอ่อโคให้แม่เอาโคขวดหนึ่งด้วยลูกเอาโคแล้วก็เอาเค้กให้น้อง เอาของกินให้พ่อเซเว่นน้องอย่าดมด้วยนะอย่าลืมอย่าดมแล้วก็เอายาดมเป็นกระปุกสีเขียวให้แม่ด้วยกระปุกหนึ่งเมันจะประมาณยี่สิบห้าบาทอ่ะหรือสามสิบบาทอันนี้รือเปล่าเลยโอเคเอาให้แม่ด้วยเป็นไรมันหล่นก็เก็บให้เขาหรือยังล่ะลูกเอาได้ครบหรือยังครบแล้วเอาของแม่แม่ขอเป็นขนมปังความเฮาอันเดียวนะจ๊ะแล้วก็ น้ำเปล่าขวดหนึ่งด้วยนะลูกค่ะเฮลคาก็เนี่ยเจอขนมปังเยอะมากเลยครบแล้วก็ไปจ่ายตังได้เลยจ้าไปจ่ายเอ้ยขอโทษค่ะแม่เออแม่ลืมเอายาแก้เมารถให้เด็กๆเมารถนี่นาสีอะไรเอาสีอะไรก็ได้เลยค่ะสีเขียวด้วยกันเงินเดี๋ยวแม่ถามคุณแม่ค้าก่อนเสร็จหรือยังจ้าเสร็จแล้วโอเคคุณค้ามียาแก้เมารถไหมคะ อ๋อยาแกมารดของเราหมดนะคะอุตายแล้วแล้วแม่จะไปหาที่ไหนหกโมงเนี่ยร้านขายยาคงยังไม่เปิดหรอกมั้งเนี่ยหนูดมยาด,ด,ดมกันไปก่อนนะลูกโอเคโอเคเดี๋ยวพอเจอร้านขายยาเดี๋ยวแม่จะซื้อให้พอ่อขามาสิคะมาคิดเงินได้แล้วคะ่ะพ่อเป็นค,คนจ่ายนะคะคิดเองอ,อ่ะเรียกพ่อมาก่อนพอ่โอโอ้โอ้โอเโอเคโอเคมามา,มาตามพ่อมา ทั้งหมด300บาทค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะเงินขอบคุณนะคะคุณลูกค้าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะได้ครบค่ะ let's go บปถ้าได้แล้วก็ไปกันจ่าลูกปะคิตตี้ซื้อโปเต้ให้พ่อหรือยังซื้อแล้วโอเคปะลูกอมพรน่ะซื้อให้พ่อหรือยังซื้อแล้วโอเคตามพ่อมาเราเดินทางกันไกลมากเลยนะ เข้าห sí, okay. okay. ้องน้ำกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่ตัวอัดเราอยู่ไหนไม่เห็นต oh ัวอัดเลยตรงนี้จ้ะอ okay. mm ๋อโอเคขึ้นรถเข้าห้องน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่ทีนี้พ่อจะยิงยาวแล้วนะเออทีนี้พ่อจะยิงยาวแล้วนะนอะไนเปิดเพลงให้พ่อฟังหน่อยสิโอเคไปกันเลย แกแบรนให้พ่อหน่อยสิแม่ได้ค่ะพ่อนี่ค่ะแบรนขอบใจ<อ>แล้วก็เอาเอ็มร้อยเลยเป็นนี้ด้วยกันตัวอ,อะไรอ่ะผีอ่ะพ่อทำไมกินพร้อมกันอย่างนี้คะไม่เป็นไรหร,หรอกพ่อเคยกินมาแล้วไม่เป็นไรหรอกกินเอ็มร้อยกับแบรนพร้อมกันเนี่ยไม่เป็นไรเมื่อกี้พ่อก็กินกาแฟไปแล้วแหละ กินส,ส้มๆกันแล้วนียพอ่อพาไปปดชีโอไหนบอกว่าหายปวดไหนบอกว่าเข้าน้ำกันแล้วหนูกินข้าวื่อกี่ชายโ,โอเคโอเคอ,อดทนอีกนิดนึงเดี๋ยวพ่อพาไปชีให้มันออกจากอุโมงก่อนนะเพราะว่าอุโมงมันมืดมืดดีเอ่อเดี๋ยวพ่อจะขับมาตั้งไกลแล้วอ่ะอพ่อหิวตอนนี้พ่อหิวกินส้มตำเดี๋ยวออกไปข้างหน้าถ้าใครเจอร้านส้มตำน่ะบอกพ่อเลยนะ มองข้างๆทางให้พ่อด้วยพ่อพ่อหิวส้มตำอย่าลืมมองร้านส้มตำให้พ่อนะใช่ค่ะหนูก็หิวไก่ย่างเหมือนกันโอเคเดี๋ยวจอดรถข้างหน้าก็แล้วกัน้าถึงแล้วถึงหยุดถึงอุโมงมาโอ้กวจะออกจากอุโมงได้ปวดหัวแล้วเกินหูอื้อไปหมดหูอื้อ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  โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อจอดตรงนี้ให้ก่อนเดี๋ยวไปจอดข้างๆบ้านเขาเนี่ยขอเขาเข้าห้องน้ําก็แล้วกันเออจอดตรงนี้ไปพ่อรอตรงนี้อืดอืดอืดอดพอยืดเส้นยืดสายรอแล้วกันนั่งขับรถมาตั้งนานเมื่อยแล้วเกินฮึบฮึบอ่ะพอละโอ้โอ้โอตายแลพอ่อเมื่อยจริงๆเลยเมือ่อยแขนเมือม่อยขาเมื่อยก้นไปหมดเลยเสร็จกันแล้วใช่ไหมจ้าลูกใช่ไปขึ้ขนรถกันเออเสร็จธุระกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ ปาขึ้นรถเลยอ้าวขึ้นรถเสร็จแล้วก็ใครจะนอนก็นอนนะง่วงนอนง่วงนอนก็นอนไปเลยแต่แม่อย่าเพิ่งนอนนะอยู่คุยกับพ่อก่อนเป็นเพื่อนกับพ่อเหรอใช่เดี๋ยวพ่อหลับพ่อคะพ่อก็ขับคนเดียวไปเลยสิคะถ้าพ่อง่วงพ่อก็จอดนอนไม่ได้เหรอแม่ก็ง่วงนะเนี่ยโอเคโอเคก็ได้เปิดเพลงให้พ่อแล้วแกะขนมให้พ่อเลย ดื้อติดใไอศครีมแม่หลับแล้วนะคะขอกฟีไปดังจังขอกฟีหอกฟีแม่ค้าใไง้าส้มตาโอ้ใช่ปลุกแม่ด้วยนะกว่าจะเจอร้านส้มตำแม่ค้าครับมีส้มตำไหมครับมีค่ะส้มตำปูปลาก็มีนะคะส้มตำปูก็มีงั้นเอาส้มตำปูปลาที่หนึ่งนะครับแล้วเด็กๆเราเอาอะไร เอาเป็นไก,ก,ก่กกากาย่างไก่ย่างกับซุกี้โอเคเอาไก่ย่างกับซุกี้อีกที่หนึ่งนะครับข้าวเหนียวด้วยนะครับสักข้าวเหนียวเอาห้าถุงนะครับโอเคค่ะนั่งรอที่โต๊ะได้เลยนะคะเอาแม่อยู่ไหนล่ะกิงเดี๋ยวแม่ตามมาคะ่ะเอานั่งเด็กๆนั่งเอาพ่อคะสั่งอาหารเสร็จหรือย,ยังคะเสร็จแล้วเหรอโอเคแม่กนั่งตรงนี้ละกันใกล้น้องกิงก็แล้วกัน ป้าเรากินกันเถอะอาหารมาแล้วเราจะได้รีบไปกินให้เต็มที่เลยนะลูกเพราะเราต้องไปไกลมากเลยพ่อกว่าจะจอดอีกก็คงอีกนานเริ่มกันเลยร้านทำไมมีมีเค้กป้ากินกันเลยจ้าเด็กๆกินไม้อิ่มนะคะแล้วนั่งมองทําไมจ๊กกิ่งทาไมกิ่งไม่กินเหรอลูกหนูกินอยู่เต็มแต่มนลืมเกินอีกแล้วค่ะ โอเคงั้นก็นั่งรอไปี๋ยวแม่กินก่อนนะง่ำงนี่คิตตี้กินอิ่มหรือยังลูกอิ่มแล้วอ๋เราพ่อแป๊บหนึ่งพ่อกินช้าจ้ะพ่อหิวนะพอพ่อขับรถใช้พลังงานเยอะพ่อก็เลยต้องกินเยอะแบบนี้แหละเราพ่อแป๊บหนึ่งนะอืมอร่อยจริงๆเลยส้มตำพ่อคะพ่อกินอะไรนะนั่นอะส้มตำส้มตำกับอะไรระวังพ่อจะขี้แตกนะคะกินส้มตำกับซุกกี้น่ะ ออไม่ขี่แตกหรอกมันอร่อยนะแม่ <Okay. S 1> ร้านเขาก็สะอาดสะอ้านด,ดีใส่ไม่เป็นอะไรหรอกโอเคไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรพ่อเป็นคนขับเองนี่จอดตรงไหนก็ได้เออใช่ไงพ่อจะจอดทุกที่ละมั้งถ้าพ่อปวดท้องอ้าลุย่ะเสร็จกันได้ยังแม่เสร็จแล้วแม่อิ่มแล้วจ้า<ป>พ่อก็อิ่มแล้วเหมือนกันเดี๋ยวพ่อจให้ตังค์แป๊บหนึ่งนะเก็บตังค์ด้วยนะครับทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดก็มีส้มตำปูปลาใช่ไหมแล้วก็ไก่ย,ย่างกับซุกี้ทั้งหมดก็200บาทนะคะโอเคโอเคครับนี่เงินครับขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณครับป้าเด็กๆน <c oughs> ูไม่ลุกสักทีละลูกขนมเค้กก็ไม่กินนั่งมองอยู่นั่นแหละก็หนึ่มาได้เค้กขนม อา้าวรถหายเนพ่อก็จอดรถไกลร้านส้มตำซะเหลือเกินดูซิจอดซะไกลเลยแทนที่จะเอาไปจอดใกล้ๆร้านส้มตำพ่อแลนะน้อนอนยิงหมดเดินทางกันได้ติดถัดบภัยสามสองหนึ่<ป>อนอนกันเลยนอนกันเลยใครนอนก็นอนกันนะอะไรจังพ่อไปละขผ่านไปสมชั่วโมง พ่อปวดท้องแม่ต AM. ื้นตื้นพ่อปวดขี้จอดไม่ได้ค่ะพ่อตรงนี้จอดไม่ได้มีน้ำอันคืออุโมงค์จอดไม่ได้นะคะพ่อแล้วพ่อปวดขี้เราจะทายังไงงั้นพ่อก็ขี่ใส่รถสิพ่อจอดขี้พ่อก็ขี้ใส่รถได้เหมอน่ะไม่ได้ไม่ได้งั้นแม่ก็หาถุงให้พ่อเลยถุงพ่อจะขี้ในรถนี่เหรอคะไม่ได้หรอกพ่อแต่พ่อเหมือนขนาดเนี้ย แล้วขี่พ่อจะเหม็นขนาดไหนให้พ่อทำยังไงพ่อปวดขี้โอ้จะตายแล้วจะตายเลยพ่อไม่ไหวแล้วทํายังไงร้านจอดก็ไม่ได้บ้านข้างๆก็ไม่มีมีแต่ถนนอย่างเดียวทําไงดีเอาถุงไหมพ่อไม่ได้มันเหม็นนะคะพ่อเหม็นแหปั๊มก็ไม่มีอย่างเงี้ยทำยังไงปั๊มก็ไม่มีพ่อจะขี้ตรงไหนพ่อขี้แล้วพ่อจะขี่ไม่ได้แล้วอันไม่ได้แล้ว พ่อไม่ไหวแล้วพ่อจะขี่ออกแล้วไอ้ส้มตำนี่มันทำพ่อได้ยังไงปูดปัดปูดปัดอ้อไม่ไหว,วแล้วไม่ไหวแล้วพ่ออดทนมันเหมน็นเอาถุงมาให้พ่อเดี๋ยวนี้แม่มาขับรถแทนพ่อได้ไหมพ่อจะขี่ใส่ถุงไม่ได้พ่ออดทนนิดนึงนะคะพโอ้ย <c oughs> พ่อไม่ไหวแล้วนะพระเจ้าช่วยกลวยทอดขี้จะออกแล้วพ่อครับทำไมรถสีชมพูขับแบบยครับ จริงด้วยขับแปลกๆนะรถคันนี้พ่อพ <laughs> อขี่แตกใส่รถทำยังไงดี <c ười> ขอโทษพ่อขี่แตกจนรถเสียหลักแบบนี้โอ้ยตายแล้วพ่อล้างตูดแล้วล้างตูดตอนไหนน้ำนี่ไงเห็นไหมพ่อล้างตูดตรงน้ำนี่แหละแล้วรถ แล้วรถเราจะทำยังไงคะพ่อ,อไ,ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเรียกช่างมา<ล>วันนี้อ,อุบัติเหตุขี่แตกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวพ่อเรียกรถมาลากไปแล้วกันพ่อขี้แตกพ่อขี้แตกแชเก่เกงเต็มไปหมดเลยอะ่ะแต่มันก็เหม็นกลิ่นตุตุๆนะคะพ่อเนี่ยพ่อล้างแล้วไปปะขี้แตกจนรถระเบิดเลยเหร <c oughs> อเนี่ยพ่อเนี่แล้วเราจะทำยังไงดี โชคดีนะอุบัติเหตุในเมืองเราไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายเด็กๆทุกคนถ้าไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะพอจะบอกให้นะสำหรับคลิปนี้พอลาไปก่อนไปล้างตุ๊สก่อนนะบายบาย